สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็ก Majorette นะ เป็นเจ้า Cefiro A31 นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วนะ รีวิวไปแล้ว1คันนะครับ เป็นเจ้าสีแดงคันนี้นะครับที่รีวิวไปแล้วนะครับ ก็ได้สีเทามาใหม่เนาะเดี๋ยวมาดูเจ้าสีเทาคันนี้กันต่อนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับก็คือเจ้าตัวรถ Cefiro นะ A31 นะครับ ดูใต้ท้องเนาะ ใต้ท้องนะครับนี่เขียนว่า Majorette นะครับ Make in Thailand สเกล1:58 นะครับ Nissan Cefiro A31 นะครับ ตรงนี้รหัสอะไรเนี่ย BK 210920 นะครับ พื้นท้องเป็นพลาสติกนะครับ มีตรงนี้เหมือนเป็นลวดสปริงนะครับสำหรับ ให้ล้อมันยุบได้เนาะเป็นโช้คนั่นเองนะครับอ่ะ ตัวรถนะครับก็จะมาด้วยสีเป็นสีบอลนะครับ มีเกล็ด มุกๆอยู่ในตัวสีรถด้วยเห็นไหม สีสวยนะครับ สีดี นะ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านี่ก็จะมีนี่ครับ มีโลโก้นะครับเจ้า Cefiro อยู่นะ ไฟหน้าเป็นพลาสติกนะครับ ไฟเลี้ยวนี่แต้มสีมาให้นะครับ สวยงามเลยตรงกันชนนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นช่องนะครับ ช่องรับลมนะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ฝากระโปรงเรียบๆนะครับ เป็นสีบอลมีสันตรงกลางเล็กน้อยนะครับ มีที่ปัดน้ำฝน กระจกมองข้างนะครับสองฝั่งเลยเล็กๆคันนี้ไม่มีซันรูฟนะครับหลังคาเรียบๆเนาะ ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะมาด้วยทรงรถแบบสีประตูเห็นไหม ล้อที่ให้มาก็สวยงามนะครับ เป็นโครเมียม 6 ก้าน ลายคล้ายๆ พวกล้อ TE 37 เนาะก็ถือว่าให้ล้อซิ่งมาเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนมันก็รออยู่นะ หรือใครอยากจะโม่นะครับก็แล้วแต่เนาะ นะครับ ตรงขอบประตูขอบกระจกนะครับ ก็ตัดเส้นสีดำมา ถือว่าให้รายละเอียดดีนะครับ กระจกรอบคันเป็นพลาสติกใส นี่มองเห็นชุดเบาะชุดคอนโซลภายในเป็นสีดำหมดเลย มีมือเปิดประตู มีรูกุญแจด้วยเห็นไหม แต่ว่าฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่ครับ มีตัวหนังสือ Cefiro แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบยาวนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว นี่สีส้มๆนะทำสีถือว่าแจ่มนะครับ มีปลายท่อไอเสีย ตรงนี้ลักษณะเหมือนจะเป็นแบบไอ้ที่ ติดหูลากมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถือว่าให้รายละเอียดสวยงามทีเดียวนะครับ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดฝากระโปรงหน้าได้แบบนี้ นี่ครับแล้วก็จะเห็นเครื่องยนต์ภายในเห็นไหมเป็นสีดำๆนะครับ นี่ครับเป็นพลาสติกสีดำๆหรือเอามาทำสีก็น่าจะแจ่มอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับก็เอารถเหล็กของ Majorette นะครับเป็นเจ้า Nissan Cefiro A31 นะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ